Like, I mean, not people, but like, you know, this kind of thing is for like a royal family, right?
ฮะ
And like villagers is like YouTuber. Hi, welcome to สุโขทัย <laughs> เอาพี่บิ๊กไปไหนอะ
อันนี้ เดินไปฝั่งนู้นแล้วบิ๊กอ่ะ อันนี้คือเก่าตั้งแต่ตอนสมัยนี้จริงๆใช่ไหม
จริงดิใช่ไหมพ่อ ดูดิขึ้นขนาดนั้นแล้ว
แล้วทำไมมันยังอยู่อ่ะ
เขาอนุรักษ์ไว้ไง
เหรอ
ก็มีซ่อมบำรุงบ้าง
ก็เหมือนที่เชียงใหม่ปะที่มันมีอะ ล้ม โอ้ย
โอ้ย
ก็ถือแบบนี้เอา
อ่าได้ได้
<laughs> I think it's broken.
โอ้ no no ที่ถ่ายเนี่ยข้างหน้านี่
ยังไม่ค่อยมีใครมาตั้งร้านเลย
ดาวอยู่นะคะน้องอยู่ไหน
สวย แต่อันนี้มันใช่อุทยานปะหรือ
เนี่ยใช่แล้ว
มันอยู่ในพื้นที่ไอ้ที่กว้างๆก็เห็นไม่ใช่คือเมืองเก่าหมดเลยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วก็ต้อง
เขาก็เหมือนแต่ว่า
แล้วเราจะเห็น
ที่ถือว่าพออยู่ในร่มมันก็ไม่ค่อยร้อนนะ
ไม่ร้อนหรอกไม่ร้อนหรอก
เออมันก็ไม่ร้อนนะ
ตอนเขาจุดพลุเขาก็จะจุดตรงนี้
อุ๊ย
อ๋อเขาจะจุดพลุตรง
กระทง
เฮ้ยสวยนะ
มันมีเจดีย์สวย
เห็นไหม วันลอยกระทง
มาไกลเลย
วันเพ็ญเดือน12เราพี่รวมน้องสนุกสุขสันต์
มาซ้าย
สดชื่นแจ่มใส
จะเดินไปนู่นใช่ไหม ใช่ไหม
ไปงดดิ
อันนี้ดูนั้นแต่ถ้าจะหาของกินให้เข้าซุ้มนั้น
เขามีป้ายเขียนว่ามันอยู่ในยูเนสโกด้วย
อ่า เราไปดูนู่นก่อนนะ ไปดูนู่นก่อน
ดูนี่ก่อนก็ได้ให้ยารุนดูอ่ะ
ถ่ายเลยจ้าถ่ายได้จ้า สวยอ่ะ
เมื่อกี้ยายรุนไปอ่าน
อืม
เออเต็งพาไปอ่าน
ไปไหนนะ
ไปอ่านป้าย
อ่านไป
วันเพ็ญเดือน12น้ำไหลลงคลองล้นตลิ่งไหลไปยังน้ำปิงลงน้ำฝั่งสองฝั่งเจอ
กระทงเขาน่ารักอ่ะ เขาน่ารัก
อืม
สายน้ำยมไหลผ่าน อย่างเงี้ยเขาอยู่กันยังไงสมัยก่อนไม่รู้เหมือนกัน
ตอนแรก
มันเป็น
มัน
วันเพ็ญเดือน12จันทร์สองลา
แต่ว่าพม่า
เฮเมืองไทยมีมนต์เสน่ห์สาวเราเทวันลอยกระทง
Back then, of course, there's a roof and everything.
But Myanmar
Bomb.
15ค่ำเดือน
Yeah.
12พี่น้อง ไทยเดิน
Of course, they fought with them.
ไปริมฝั่ง
And
มองแม่น้ำปิงวังไปยัง
ใช่ไหมเราสู้กับพม่าใช่ไหม
หยดนานเพื่อลอย
When they fought
โอ้ยปีไหนไม่รู้อ่ะ
กระท
แล้วโอ้โหสมัยอยุธยา
ปีไหนที่เรากับพม่า 200-300 ปีละ
จริงเหรอ
ใช่ไหม
ต้องถามพ่อ
ใช่มั้ง more than 100 year I think.
สมัยรบกันนี่ ใช้ ระยะทางไกลอยู่
สูงเท่าเดินเข้าไปเดินตอนไหน
จะเป็น ปกติเขาจะเดินกันแบบ6 โมงให้มันมืด
แล้วมีร้านอาหาร
ตรึม
จริงเหรอของกินเยอะ
แค่เข้าไปแล้วมัน
แม่
โอ้ยแล้วจะบีบทำไม อ้าวเขาลอยกลางคืนเหรอ
ใช่
หรือว่าต้องรอลอยวันลอยกระทงจริงๆอะพี่เขาอาจจะ ไม่แต่เขาขายกันแล้วแสดงว่าเขาต้องลอยเลย นี่ไง
ไม่ลอย
สวยนะเราก็ลอยเนี่ยถือว่าเราก็ลอยตั้งแต่เล็ก ใช่นี่ไงแล้ว
ข้าวเราไปไหนอะ
นู่นน่ะ
จะมีคันไปน่ะ
ไฟเย็น
ฟ้าน้ำอ่ะ
เออนั่นแหละ
จะไปเย็นเหรอ
อ๋อรู้ป่ะไอ้ที่มันแบบไวเนี่ยหลังคา
คือสู
The thing in the hut.
ไม่นิ้วเลย เย็นบอกอ่ะแล้วเนี่ยหลังคาเนี่ยอยู่แล้วค่ะไม่เขาเพิ่งทำใหม่ค่ะ
เรียนใหม่
ใหม่เลยนิวเลยค่ะ ตลกอ่ะ
ไม่เป็นหญ้าค่ะ
เออ ว้าว กลางคืนต้องสวยเนาะพี่มินแล้วน่าจะเย็นกว่านี้
ไฟมันจะเออ
อืม
แต่กลางคืนจะเดินไม่สบายไม่รู้
คนแบบเป็นแสน
คนเยอะเหรอ
มันจะแบบเบียด
แต่ I think at night it's very pretty because it's not
ที่กับ
Yeah.
hot and then
And with the lights.
แล้วก็น้ำนั่นไงมันทำให้เราเย็น
ปีที่แล้วก็โป๊ะแตก
เหรอ
คนเยอะเกิน
คนอืม
เราต้องเข้าไปตรงนู้นใช่ไหมบิ๊กอ๋อนี่ไงมีสะพานอยู่ตรงนี้
ไปเลยทำสบายเลย
โอ้แดดแดด น้ำ
อ่ะได้งั้นเราไปเจดีย์ก่อน
ไปถ่ายก่อนเนาะพี่มีนยังไม่มีคนด้วยไง
อืม
I wanna see แบบตอนกลางคืนต้องสวยแน่เลย เนี่ยเพราะมันมีโคมตามต้นไม้อ่ะน่ารักอ่ะ
อืม
ไม่เขาจะเล่นแสงสีไง
อืม
ตามเจดีย์อ่ะมันจะมี
ไฟฉากสอง
at night
ไฟ
อันนี้เราก็แค่มาเก็บแบบอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
ไม่ตอนนี้เรารู้ละเดี๋ยวอีกปีนึงเรามาตอนที่
อ๋อเออได้
งานเลย
มันต้องเปิดโรงแรมนอน
ใช่ใช่
อ๋อเออเออจริง
จะได้แผนไง
เปิดตรงนั้นแล้วก็เดินมา ง่ายสุดจอดรถที่โรงแรมมัน
เออ เพราะปีนี้เรายังไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลยไง
เรามาเก็บไอ้นี่ location ก่อน
มา survey ก่อน
survey
มีพีเดินเพลินเดินลงน้ำนู่นเลยนั้นอ่ะ
<laughs> เดินเพลินออกกำลังกายวันนี้กี่ step แล้ว
โอ
ต้องนับด้วยนะตอนสุดท้ายค่ะ
้ เนี่ยนาฬิกา
ใจอยู่
เขายังไม่เปิดสักทีเลย
เออเขายังไม่เปิดเลย
รอ ต้องแบบทุ่มนึงนะก็ผู้ว่าอะไรถึงจะมาเปิดสักที
อ่า they always do at 7 นี่เลย we need to go. But we just think it's good enough that we see now, you know? Because you know what they say it will be so packed
At
and you cannot see the if you
evening.
นี่สวยนะ
want to look at this, I think at daytime it's pretty, you know,
ข้ามไปเงี้ย มัน
Yeah, like the real.
the real idea like the
รถมา ที่ดูมันไม่ใช่เลย อ่ะมีรถล้าง
ก็บัตรเราไปตัวใช้ได้หนึ่งรอบใช่ไหมแต่ก็คือเราสามารถขึ้นลงในหนึ่งรอบเลย
เต็มแล้วอ่ะ
ไม่หมายถึงแบบถ้าเราปีหน้าเลย
ไปไหนต่อเลือก อ่า
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะต้องถามพี่
เพราะเขาน่าจะขับพาไปหมดเลยอ่ะ
วัด สา เดี๋ยวปีหน้าเรามาแล้วเราก็อยู่เป็นคืนเลย แล้วก็มานอนคืน
She said next year we come back and then we will plan and then we also book hotel
จะได้ไม่เหนื่อยเที่ยว ทั้งคืนเออ
so that it's not so tiring. Now it's like this time we come for survey and stuff. Next year should be better.
เย็น
โอ้ยเย็นน่ะ so cool. โอ้สวย
อ๋อ น้อยๆก่อนพอมืดๆก็ทำเยอะ
อันนี้อะไรกอย
เออ
กอย
แพนไป
อ๋อ
ตัดไปนะไม่ใช่ถ่ายไปไม่ลง
บุ้ง บุ้งบุ้งกินเป็นไหม
ครับไม่เคยกินสักอย่างเลย
ไม่นี่คือข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวด
จะชิมไหม
ใช่
เอานี้กับอันนี้
ำรวมกันนะ
เอาไม่แยกแยก
แยกนะ
แยกไปเลย
It's we're ancient type like not I don't even know the name.
All sweet or what?
No, it depends. We're gonna try this one.